สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมซื่อสัตย์แปะมินบุรีครับ
เราก็มีโปรแกรมละในการกลับมาหลังจากที่โควิดเริ่มซาวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 12 กรกฎาคมครับ
ชกคู่เอก
ครับผม
เจอกับ
พี่วันฉลองครับ
คู่เอกช่อง7นะ
ครับผม
หลายคนเนี่ยเป็นห่วงเราเพราะว่า 118 เนี่ย เราดูเหมือนตัวใหญ่
ครับ
น้ำหนักเป็นยังไงบ้าง 118
น้ำหนักปล่อยๆผมแค่ 58 นะครับ
ต้องลดทั้งหมดกี่กิโล
ก็ประมาณ 4 โล 4 โลนิดๆครับ
โอ้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของนักมวย
ครับผมเพราะปกติไม่ได้ต่อยนานครับ 118 ก็ต่อย 120 ตลอด
ครับส่วนการเตรียมตัวเนี่ยหลังจากที่โอ้โหมันมวยงดไปนานเราเริ่มเข้าค่ายซ้อมจนถึงวันนี้ครับประมาณกี่วันละ
ประมาณ2อาทิตย์กว่าได้แล้วครับ
ร่างกายถือว่า
ประมาณ 50-60 แล้วครับตอนนี้ครับ
ถ้าก่อนวันที่12นี่น่าจะ
ก็
100%
ครับผม
เรามีแผนอะไรที่พอจะบอกได้ไหมในการเจอกับวันฉลอง
ก็ต้องเดินบทเบียดพี่เขาให้หมดครับ
ก็พูดง่ายๆว่าใช้ร่างกาย
ครับผมใช้ร่างกายครับ
แต่ยืนยันนะว่า118เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
เป็นการชิงแชมป์ด้วยเราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างครับ
ครับผม เป็นแชมป์มวยรอบยาเกคูครับ
แต่แชมป์เวทีมาตรฐานยังไม่เคยเป็น
ยังครับ
แล้วร้านยำตอนนี้เป็นยังไงบ้างธุรกิจ
ก็ปิดไปนานแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่เขาเอาที่คืนครับ
อ๋อก็เลยหยุดขายไปก่อน
ครับผม ก็เลยหยุดขายก่อนนะครับเพราะตอนแรกหาที่ขายแล้วจังโควิดพอดีก็เลยหยุดยาวเลยครับ
ครับ ซ้อมมวยยาวๆแล้วตอนนี้
ครับผม
พูดอะไรกับแฟนมวยที่รอเชียร์เราหน่อยนะวันที่12
ก็ฝากแฟนมวยช่วยติดตามเชียร์ด้วยนะครับ ก็วันที่ 12 ก็ ทำเต็มที่ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ